การจองจำที่ทารุณเจ็บปวด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ความไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีวิริยะ ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม มีอยู่แก่ผู้ใด เรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัย ภิกษุทั้งหลาย คนจนชนิดนั้น เมื่อไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีวิริยะ ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม เขาย่อมประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่าเป็นการกู้หนี้ เมื่อจะปกปิดกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตของเขา เขาตั้งความปรารถนาอันเลวทราม ปรารถนาไม่ให้ใครรู้จักเขา ดำริไม่ให้ใครรู้จักเขา พูดจาไม่ให้ใครรู้จักเขา ขวนขวายทุกอย่างเมื่อเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา เรากล่าวการปกปิดความทุจริตอย่างนี้ของเขานี้ว่าเป็นดอกเบี้ยที่เขาต้องใช้ เพื่อนสห เพื่อนสหพรหมจารีผู้มีศีลเป็นที่รัก ปากันกล่าวปรารภเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุนี้ ทำอะไรอะไรทุจริตอย่างนี้ มีปกติประพฤติกระทำอะไรอะไรทุจริตอย่างนี้ เรากล่าวการถูกกล่าวอย่างนี้ว่าเป็นการถูกทวงหนี้ เขาจะไปอยู่ป่าก็ตาม อยู่โคนไม้ก็ตาม อยู่เรือนว่างก็ตาม อกุศลวิตกอันเป็นบาปประกอบอยู่ด้วยความร้อนใจ ย่อมเกิดขึ้นกลุ่มรุมจิตใจเขา เรากล่าวอาการอย่างนี้ว่าเป็นถูกติดตามเพื่อทวงหนี้ ภิกษุทั้งหลาย คนจนชนิดนี้ กันประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ภายหลังแต่การตายเพราะการแตกทำลายแห่งกาย ย่อมถูกจองจำอยู่ในนรกบ้าง ในกำเนิดเดรัจฉานบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นการจองจำอื่นแม้อย่างเดียว ที่ทารุณอย่างนี้เจ็บปวดอย่างนี้ เป็นอันตรายอย่างนี้ ต่อการบรรลุโยคะเขมธรรมอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เหมือนการถูกจองจำในนรก หรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้ คาถาผนวกท้ายพระสูตร ความยากจนและการกู้หนี้ท่านกล่าวว่าเป็นความทุกข์ในโลก คนจนกู้หนี้มาเลี้ยงชีวิต ย่อมเดือดร้อน เพราะเจ้าหนี้ติดตามบ้าง เพราะถูกจับกุมบ้าง การถูกจับกุมนั้นเป็นความทุกข์ของคนบูชาการได้กาม ถึงแม้ในอริยวินัยนี้ก็เหมือนกัน ผู้ใดไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ สั่งสมแต่บาปกรรม กระทำกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ปกปิดอยู่ด้วยการกระทำทางกาย ทางวาจา ทางจิต เมื่อไม่ให้ผู้ใดรู้จักเขา ผู้นั้นพอกพูนบาปกรรมอยู่เนืองนิดในที่นั้นๆ คนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน เสมือนคนยากจนกู้หนี้มาบริโภคอยู่ ย่อมเดือดร้อน ความติตรึที่เกิดจากวิปสารอันเป็นเครื่องทรมานใจ ย่อมติดตามเขาไปในบ้านและในป่า คนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน ไปสู่กำเนิดเดรัจฉานบางอย่าง หรือว่าถูกจองจำอยู่ในนรก การถูกจองจำนั้นเป็นทุกข์ชนิดที่ธีรชนไม่เคยประสบเลย